อันนี้เป็นการใช้ชีวิตนะคะ
ปิดแมสใช่การใช้ชีวิต ถ้าเราออกนอกบ้านเนี่ย
อืม
เราก็ต้องปิด
อืม
ถึงเราจะปิดตลอดเวลาอยู่ข้างนอกบ้าน
อืม
เข้ามาในบ้าน
ก็ต้องปิด
ก็ต้องปิด
อืม
ถ้าถ้าเราอยู่ห่างกับคนในบ้านตั้งสองเมตร
อืม
เราก็ไม่ต้องปิด
อืม
แต่ถ้าเราใกล้มากกว่าสองเมตร
อืม
ก็เปิดได้
อืม
แต่ห้ามคุย
อืม
เปิด อยากจะ หอมแก้มคนที่เรารัก กั้นหายใจหอม <laughs> อะไรประมาณเนี้ย
<laughs> เออ
เออ คือ เรารักคนในครอบครัว
อ่า
เราก็ต้อง save
อืม
เรารักตัวเราเองเราก็ต้อง save
อืม
เรารักคนรอบข้างเราก็ต้อง save ให้คิดว่าเราอ่ะ
อืม
อาจจะเป็นตัวแพร่เชื้อ
หรืออาจจะรับเชื้อ
อาจจะรับเชื้อเมื่อไหร่ก็ได้
แต่เราเราก็เลยต้องป้องกันที่จะไม่รับเชื้อแล้วก็ไม่แพร่เชื้อ ด้วยการระมัดระวังตัวนะคะ
ใช่ กำลังจะเข้าบิ๊กซีกาฬสินธุ์ อือหือ อืม ทุกคนปิดแมสนะคะ อุ๊ยร้านนี้ไม่ปิด โอเค ไม่เป็นไรเขาร้อน ว้าว เขาตรวจไข้ด้วย แต่ประตูนี้ไม่ตรวจอะ ตรวจประตูเดียว บอกตรวจทุกประตูนะคะบิ๊กซีค่ะ อ่า ประตูนี้สแกน นะคะ เขาสแกน อ่า วัดไข้ แต่ประตูที่เขามาไม่ได้สแกน เออ รู้สึกที่กาฬสินธุ์นี่แบบ สุดยอดอะ ที่ทุกคนแบบ ใส่แมส การร้อยละแปดสิบ เมื่อวานไปชน เมื่อวานก่อนไปชลบุรีกับกรุงเทพ บุรีรัมย์ก็แล้วแต่ที่ว่าปิดเมือง คนใส่แมสยังน้อยกว่าที่นี่ กาฬสินธุ์ไม่ได้ปิดเมืองนะคะ แต่ว่า คนใส่แมสเยอะมาก น้อยคนค่ะ อันนี้เพิ่ง น่าจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไอ้บอมแล้ว กูหามึงอยู่ <laughs> ไอ้บ่าวสวัสดี หาอยู่ว่าอยู่ไหน <laughs> เออโอเค เดี๋ยวจะไปหาซื้อกาไข่กันแล้วนะคะ ไป
อะไรนะ
หาซื้อไข่ แต่ที่นี่รู้สึกคน ปิดแมสกันเยอะมากเนาะบอม
ใช่
เนาะ ที่อื่นยังน้อยบุรีรัมย์ปิดเมือง ยังไม่ค่อยมี <laughs> ใช่ไหมเมื่อคืนเราผ่านมา แต่ที่นี่ไม่ได้ปิดเมือง
เขาตื่นตัว
ทุกคนแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ป้องกันระดับหนึ่ง
ใช่ใช่โอเค เดี๋ยวไปหาซื้อของกันเนาะ โอเค ไหน
แล้วไข่เค็ม สามอันก็พอแล้วเลย
เออจะเอาน้ำตาลฟรีใช่ปะ
แต่น้ำตาลฟรีห่อหนึ่งก็ซื้อสามอัน
โอ้ได้มาม่ากักตุนอาหารเต็มที่ <laughs> ไม่ได้กักตุน
วันเดียวก็หมดแล้วนี่เฮ้ย
เออ แล้วน้ำตาลเอาเลยไหม
น้ำตาลอยู่ตรงข้างนอก ครบแล้วอันนี้
อ๋อ โอเค
ถ้าจะ ครบร้อยสามสิบ เก้าแล้วไปเอาน้ำตาลฟรีห่อห่อหนึ่ง
โอเค เออ
แล้วก็
แล้วไปเอาไข่
เราก็กลับเลยเนาะ
เฮ้ยขนม ขนมสักอันดิ
แถวก็ได้
ขนมกินกาแฟพรุ่งนี้
นี่ไงน้ำตาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนมาซื้อกัน เดี๋ยว ขนมอยู่ไหน โอเค เอาขนมไปกินกับกาแฟนะคะ นะคะ ทุกคนปิดแมส อ่ะ ป้าแกมาช็อปแกก็ยังปิดแมส เราไปแอบดูคนปิดแมสกันเถอะ โอเค อย่างเดียว เนาะเราเอาแค่ไปพอกิน
ใช่
ใช่
ตีไป สาม สองร้อยละ
<laughs> โอ้ ต้องคำนวณเราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ต้องคำนวณ <laughs> โอเค
น้ำตาล
เดี๋ยวพี่จะไปกดเงินสด นะคะ เขามาซื้อน้ำเขาก็ติดปิดแมสเห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เห็นไหม ทุกคนปิดแมสกันหมดเลย น่าภูมิใจอ่ะ หืม
แล้วก็ไข่
แล้วก็ไข่ โอเค
มันจะได้
เดี๋ยวไปเอาไข่ แค่พี่แอบส่องคนปิดแมสเฉยๆ เหมือนเหมือนโรคจิตไงไม่รู้อะ
ให้โรคจิตเขาเรียกการ
แอบส่อง แอบส่องคนปิดแมส
ระมัดระวังเออ
สมัยก่อนแอบส่องผู้ชาย
รักรักครอบครัวรักชาติต้อง อย่าแพร่เชื้อแล้วก็อะไรอย่ารับเชื้อ
เออไม่แพร่เชื้อแล้วก็ไม่รับเชื้อ โอเคแต่
เขาไม่ได้การระแวงเขาได้การ
ระวัง
ระวังป้องกันนิดนึง
โอเคเราก็ ถือว่าดีใจอ่ะทุกคนปิดแมสหมด สมัยก่อนพี่แอบส่องแต่ผู้ชายเดินถอดเสื้อ
ปะต
ทุกวันนีู้แบบแอบส่องคนปิดแมส
ถอดกันในมิกซีนะ
เออ <laughs> พูดเล่นเก่าๆ ทุกวันนี้ทำอะไรก็หวาดระแวงอะค่ะ มากดเงินนี่ก็ ใช้กุญแจ นะคะ แล้วก็เวลากดปุ่ม อ่าแก้ไขกดปุ่ม นะคะ ก็ใช้กุญแจ แทน นะคะการเซฟระดับหนึ่ง โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ อ่ะบอม
หนูจะฝากพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเลย ถุงพลาสติกอยู่ในนั้นที่ไว้ใส่เงินทอน เอาถุงมาเดี๋ยวพี่ใส่ของ อืม อ่าวันนี้เรามาช้อปปิ้งกัน
ของใส่ถุงนะครับพี่น้อง
ค่ะ ของใส่ถุง เท่าไหร่นะคะ
สองร้อยหกสิบสาม
อุ้ยเหรอ สามร้อยไป นี่ค่ะ เรา เราไม่ได้ระแวงใช่ไหมบอมเราไม่ได้ระแวงใช่ไหม ไม่เลยใช่ป่ะ <laughs> โอเค โอเคไม่จับเงินสด <laughs> มาพี่ถือนี่ให้ โอเคนะคะ อืมไปะ กลับบ้านได้ขายแล้วพอกินไหมเนี่ยขายแค่เนี้ย <laughs> โอเค ทำไรบอม หืม
เจลไงแอลกอฮอล์ไง
อืมฆ่าเชื้อขนาดเมื่อกี้นี่ไม่ได้จับเงินสดอันเนี้ยมึงไม่ค่อยระแวงเลยใช่ป่ะ
ระแวงตัวเองค่ะ
เออ
อะไรมือมา
โอเค โอเค
ระแวงตัวเอง
ค่ะระแวงตัวเองสองคนอยู่ด้วยโอ้ยหก สองคนอยู่ด้วยกันยังระแวงกันอะคิดดู
กลัวตัวเอง
ว่าตัวเอง ไปวันนี้เราได้ไข่ได้ของ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านใช่ไหมผม
ใช่
หรือเราจะไปซื้ออะไรกินกันนี่ โอเค เดี๋ยว
<laughs>
ดูเนาะว่าเราจะไปกินอะไรกัน เนี่ยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระตุ๋น ร้านนี้อร่อยมากเขาบอกถ้าใครมากาฬสินธุ์แล้วอย่าลืมแวะนะ confirm มองไม่เห็นป่ะ อยู่ไกล อันนี้สั่งพิเศษ ปกติเขาขาย สามห้า สี่สิบ อยู่หน้าบิ๊กซีกาฬสินธุ์นะคะ ร้านนี้ขอการันตีความอร่อย บุฟเฟ่เฟ่ผัก จะใส่เท่าไหร่ก็ได้เต็มที่เลยค่ะ นะคะโอเคเนาะ ไปเดี๋ยวไปหม่ำกันดูเด็ไอ้บอมไม่ค่อย มึงไม่ค่อยงกเลยนะ
อะไรเขาบอกกินผัก
โอเคโอเค
ได้
เพราะว่า ยังไม่รู้เลยว่าต้องใช้ยังไง
ขึ้นพันยังปลา
ไม่ได้กดตังค์ไงบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากจับเงินสด
จ่ายเงินผ่านแอปนะคะ
ร้อยยี่สิบกับร้อยสิบ
ค่ะ ไปซื้อแผ่นยางพาราโดยจ่ายเงินผ่านแอป
สองร้อยสามสิบดูซื้อยา
วันนี้เรามาซื้อแผ่นยางนะคะ จะไปทำข้างฝาเพื่อกันฝนนะคะ ในการ ขายของ
เออเราจะขายพิซซ่าถูกดีอ่ะร้อยสิบบาท ถูกกว่าสังกะสีอีกเราไปจะไปกันฝน
เออกันฝนได้ด้วย
นะคะอยู่กาฬสินธุ์มาร้านอะไรขายแผ่นยาง
อืม ร้านขายแผ่นยาง เดี๋ยว ชื่อร้านอะไรเนี่ย อ๋อร้านแถวนี้แหละ
เออ แถว แถวปั๊มพีทีอ่ะ
เออ
เออตอนข้างหน้าแยกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่ค่ะเบอร์โทรติดต่อนะ
อ่า
อยู่แถวกาฬสินธุ์
ใช
อ่ำเภอเมือง
อืม
มีทุกขนาดทุกไซส์
ถูกกว่าหลังคา
ทุกสี อืมโอเคเลยอะกันความร้อนได้
เออ
อันนี้เราไปสองแผ่น
อือฮึ
สองร้อยสามสิบบาท
อืม
เนาะ
ใช่ โอนเงินได้
โอนเงินได้ไม่ต้องจับเงินสดค่ะ
<laughs> โอเค
ดีตรงนี้แหละ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ต้อง save โควิด
อ่าฮะ
มีตลาดนัดนะคะ
ร้านนั้นอ่า
แต่นั่นคนเขาปิดเขาเขาขับรถ
วันนาจา
ปิกอัพเขาปิด
อ๋อ
เขาปิดแมสอันนี้ก็ไม่ปิด
อ่า
ปิดปิดคางอันนี้ปิดคาง
ปิดคางไว้ปิดแมสที่คาง
เออ
อ่า
ตอนแรกกะว่าจะจะเดินตลาดนัดกัน
ใช่
แต่ดูแล้วแบบ
ไม่ค่อยมีคนปิดเท่าไหร่
ใช่ เขาคิดว่าอยู่บ้านก็เลยไม่ปิด กันมั้ง
อ่า
อืม
ใครจะรู้ว่าอยู่บ้านอันอันตรายก็ได้
ใช่นี่นี่เออพ่อค้าโตเกียวโอเคปิดอยู่ อันนี้ก็ไม่ปิด
ข้างในไม่ค่อยมีใครปิดเลยครับพี่น้อง
ก็มี เอ้ยเฮ้ยอันนี้ข้างข้างหน้าร้านผักร้านผัก
เฮ้ย
ปิด ปิดทาง
คนนิโกร
เออ ฝรั่งปิดนะเออ คนไทยปิดทาง ฝรั่งปิดแมสอ๋อ
เออ
เออ อ่าอันนี้ตลาดนัดในหมู่บ้านนะคะ ก็ตอนแรกกะว่าเราว่าจะ <laughs> มาเดินตลาดนัด
อ่านี่ก็มีอันนี้มีคนปิด
นิดหนึ่งดู เออก็ปิด โอ้เด็กน้อยคนนี้
ปิดอยู่
เออดีดีดีเด็กน้อยปิด
ปิดอยู่ อันนี้ไม่ได้ปิดนะครับพี่น้อง
เอออันนี้ไม่ได้ปิด แต่ก็โอเคไม่เป็นไร แต่ว่าในตลาดนัดมันจำเป็นไง อ๋อ อันนี้แม่ค้าปิด อ๋อโอเคคนขายของปิด
แม่ค้าก็ปิด
แต่ว่าบางทีปิดปิดแค่ทาง อันนี้ขับมอไซค์ปิดค่ะ ปิด เราขับรถยนต์อยู่สองคนก็
ปิด
ปิด <laughs> ไม่รู้บอกแล้วเราจะไม่แพร่เชื้อ
ปิดนะคะ
ไม่รับเชื้อ
อือฮะ
เพราะเรารักทั้งคนข้างรอบตัว
อ่า
ตัวเองแล้วก็ประเทศชาติสู้ค่ะ
อ่าฮะ อ่า
โอเค เอ้ยเดี๋ยวมา
โอเค ฮะ
ร้านค้านี่เขาปิดไหมถ้าไม่ปิดก็ ปิดอ่ะ เฮ้ย
เออว่ะ
สุดยอดนะปิดน่ะ
ดูสิปิดหน้าครับพี่น้อง
เออ ป้องกันตัวเองแม่ค้าปิดหน้า นี่ร้านนี้ขนมเยอะมากอันละห้าบาท